ต่อไปนะคะ เรามาต่อกันที่ข้อ 28 นะคะ ก็คือข้อใดกล่าวถึงของมั่นไม่ถูกต้องนะคะ โดยของมั่นเนี่ย เป็น สิ่งที่ฝ่ายชายนะคะ ของมั่นเนี่ยเป็นของสิ่งที่ฝ่ายชาย มอบให้ฝ่ายหญิงในการมั่นค่ะ ก็คือมั่นเราจะทำการมั่นก่อนการสมรสใช่ไหมนั่นก็คือเป็นของมั่นเนี่ยก็จะเป็นของที่ฝ่ายชายเนี่ยให้กับฝ่ายหญิงก่อนการสมรสหรือว่าระหว่างการมั่นนั่นเองค่ะถึงเรียกว่าของมั่นนะคะ สิ่งที่ฝ่ายชายมอบให้ฝ่ายหญิง ก่อนการสมรส ดังนั้นนะคะเรามาดู choice นะคะ ข้อ1เป็นทรัพย์สินที่ฝ่ายชายให้แก่ฝ่ายข้อนี้นะคะเขาถามว่าข้อใดการถูกของมันไม่ถูกต้องใช่ไหมแล้วก็มาดู choice นะคะ choice ข้อแรกเนี่ยเป็นทรัพย์สินที่ฝ่ายชายให้แก่ฝ่ายหญิงนะคะ ซึ่งข้อนี้ก็ถูกต้องนะคะ ข้อ2เป็นทรัพย์สินที่ฝ่ายหญิงให้ฝ่ายชายเพื่อเป็นหลักฐานก่อนสมรสนะคะ สิ่งที่ถูกต้องเนี่ยก็คือเพื่อเป็นหลักฐานก่อนการก่อนสมรสนะคะ แต่ว่าของมั่นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ฝ่ายชายเนี่ยมอบให้แก่ฝ่ายหญิงนะคะ ไม่ได้แบบว่าฝ่ายหญิงเนี่ยไม่จำเป็นที่จะแบบว่าฝ่ายหญิงเนี่ยไม่ต้องมอบให้แก่ฝ่ายชายนะคะ ข้อนี้เนี่ยจึงตอบข้อ2นะคะ เป็นทรัพย์สินที่ฝ่ายหญิงให้ฝ่ายชายไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าของมั่นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ฝ่ายชายเนี่ยมอบให้ฝ่ายหญิงก่อนการสมรสค่ะ ส่วนข้ออื่นนะคะ เป็นหลักฐานก่อนการสมรสและเจ้าของเป็นหญิงทันทีถูกค่ะ ข้อ4นะคะ เป็นหลักฐานก่อนการสมรสและไม่อาจเรียกคืนได้แม้ไม่ได้สมรสเว้นแต่ฝ่ายหญิงจะทำสัญญามั่นนะคะ ข้อนี้ถูกเช่นกันค่ะ และข้อ5เป็นทรัพย์สินที่ฝ่ายชายให้แก่ฝ่ายหญิง และเป็นหลักฐานก่อนการสมรสถูกค่ะ ถ้าถามว่าของมั่นจะได้คืนกรณีไหนก็กรณีที่แบบว่าฝ่ายหญิงทำผิด หรือว่าในกรณีที่เลิกลากันไปแบบว่าฝ่ายหญิงนอกใจก่อนอะไรเงี้ยก็ ฝ่ายชายเนี่ยสามารถ แบบว่าเรียกคืนได้นะคะ ต่อไป โจทย์ข้อต่อไปนะคะ นายดำจอดรถจักรยานของตนไว้หน้าร้านอาหารนะคะ เพื่อสั่งอาหารกลับบ้าน นายขาวเห็นเป็นโอกาสจึงขี่จักรยานของนายดำออกไปโดยเอาไปเป็นของตนนะคะ นายดำเห็นดังนั้น จึงวิ่งไปดึงเสื้อนายขาวไว้เพื่อไม่ให้นายขาวขี่จักรยานไปได้ แต่ดึงเสื้อไม่ทันและนายดำเสียหลักล้มลงไปได้รับบาดเจ็บต้องเย็บ2เข็มนะคะ ถามว่านายขาวเนี่ยมีความผิดอย่างไร ซึ่งอันดับแรกเลยเนี่ยนายขาวมีความผิดแน่นอนอยู่แล้วนั่นคือการ วิ่งราวทรัพย์นั่นเอง เพราะว่าเขาเนี่ยได้มีการแบบว่า เอาจักรยานเอารถจักรยานของนายดำไปโดยแบบว่านายดำไม่ แบบนายดำเนี่ยไม่รู้ตัว แต่ว่านายดำก็รู้ตัวในภายหลัง จึงวิ่งไปเนี่ย แล้วทีนี้นายดำเนี่ยก็ดึงเสื้อนายขาวไว้ จึงทำให้นายดำเนี่ย ได้รับอันตรายแก่ร่างกายเองนะคะ ข้อนี้เนี่ยก็เลยตอบข้อ3นะคะ ฐานวิ่งราวทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายค่ะ เพราะว่าการวิ่งราวมันคือแบบว่าเราแบบจู่ๆเขาอยู่เฉยๆใช่ไหมแล้วแบบโจรมันก็แบบว่าแบบวิ่งออกเอาของมาเลยแบบเอาของไปเลยอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าดีนะคะที่นายขาวเอ้ยนายดำเนี่ยเขาไหวตัวเอ้ยเขารู้ตัวนะคะเขาก็เลยแบบว่า รีบแบบไปแบบ เอาของกลับคืนมาจากนายขาวแต่ว่าก็สุดท้ายก็ได้รับอันตรายแก่กายนะคะได้รับบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยนะคะนายขาวเนี่ยจึงมีความผิดสองดอกเลยก็คือฐานวิ่งราวทรัพย์แล้วก็ทำให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับอันตรายแก่ร่างกายค่ะ ข้อ 30 นะคะ การดำเนินการของพนักงานสอบสวนกรณีใดที่ไม่ถือเป็นการละเมิดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลในชีวิตและแก่ร่างกายนะคะ ซึ่งให้น้องเนี่ยลองอ่านโจทย์เนาะว่าข้อไหนเนี่ยมันไม่เป็นการแบบว่าละเมิดสิทธิผู้ต้องหานะ สิทธิส่วนบุคคลอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองอ่านดูนะคะ ซึ่งใช้ข้อที่1ถึงข้อนี้เฉลยเลยแล้วกันว่ามันตอบข้อ5เนาะ จับผู้ต้องหามาควบคุมในห้องขังที่สถานีตำรวจเวลา24ชั่วโมงเพื่อแจ้งข้อหาและสอบปากคำนะคะ แต่ข้อ1ถึง4เนี่ยมันเป็นการกระทำที่แบบว่าละเมิดสิทธิส่วนบุคคลมากนะ อย่างเช่นแบบว่าบังคับเจาะเลือดอะไรเงี้ย ถ้าหากว่าเขาเนี่ยไม่ยินยอมที่จะให้เราเจาะเลือดเนี่ย เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเจาะเลือดเขาสุ่มสี่สุ่มห้าเพื่อจะมาตรวจหาหลักฐานอะไร เพราะเขาไม่ได้ยินยอม มันก็ถือเป็นการละเมิดอย่างหนึ่งใช่ไหม หรือว่าใช้ไฟฟ้าช็อตตามร่างกาย หรือว่าใช้ปืนยิงผู้ทำความผิด แล้วก็นำผู้ต้องหาเนี่ยกล่าวขอขมา ผู้เสียหายต่อหน้าสื่อมวลชนเนี่ย คือถ้าเกิดว่าเจ้าตัวไม่ได้ยินยอม เราก็ไม่สามารถที่จะไปแบบบังคับให้เขาทำได้นะ ก็เลยตอบข้อ5นะคะ เพราะไม่ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ต่อไปข้อ 31 นะคะ ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้องเรามาดู choice กันก่อนเนาะ ข้อ1นะคะ การเสียชีวิตของลูกหนี้ทำให้หนี้ถูกระงับ ข้อนี้เนี่ย การเสียชีวิตจริงๆแล้วอ่ะ การเสียชีวิตของลูกหนี้ไม่ได้ทำให้หนี้ถูกระงับนะ เพราะว่าเราจะมีสิ่งที่เรียกว่าทายาทนั่นเอง ซึ่งหนี้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นมรดกอ่ะ ที่มันตกทอดไปถึงทายาทอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยการเสียชีวิตของลูกหนี้เนี่ยไม่ได้ทำให้หนี้ถูกระงับนะ มันจะยังคงมีต่อ แต่ว่ากรรมมันจะตกไปที่แบบทายาทไงใช่ไหมดังนั้นเนี่ยการเสียชีวิตของลูกหนี้นะคะ จึงไม่ทำให้หนี้ถูกระงับค่ะ ส่วนข้อ2นะคะหนี้เกลื่อนกลืนกัน ข้อ1จึงผิดนะคะ ข้อ2หนี้เกลื่อนกลืนกันนะคะ คือการนำเอาหนี้ที่2บุคคลต่างเป็นลูกหนี้และเจ้าหนี้มาหักลบกลบ กันนะคะ ข้อ2เนี่ยสิ่งเนี้ยมันไม่เรียกว่าหนี้เกลื่อนกลืนกันนะ ข้อ2ความหมายของการนำเอาหนี้ที่บุคคล2คนต่างเป็นลูกหนี้และเจ้าหนี้มาหักลบกันเนี่ยมันคือการหักลบกลบหนี้นะคะ นี่คือความหมายของคำว่าหักลบกลบหนี้ ไฮไลท์ไว้เลย แล้วก็บอกว่า คือการหักลบกลบหนี้ ข้อ3ข้อนี้นะคะจะไม่ถูกต้องเนาะข้อ3แม้หนี้จะขาดอายุความแต่เจ้าหนี้ก็ยังสามารถเรียกให้ลูกหนี้ชำระหนี้ได้ข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้นะคะ choice ข้อ3เนี่ยเป็นคำตอบที่ถูกต้องของข้อที่31นะคะแม้หนี้จะขาดอายุความเนี่ยแต่เจ้าหนี้ก็ยังสามารถเรียกให้ลูกหนี้ชำระหนี้ได้นะคะ ส่วนข้อ4เนี่ยมันผิดเพราะว่าการปลดหนี้ต้องได้รับความยินยอมจากลูกหนี้ไม่ใช่นะคะการปลดหนี้เนี่ยต้อง มันจะต้องขึ้นกับเจตนาของเจ้าหนี้ที่ตั้งใจที่แบบว่าเฮ้ยเขามีเจตนาที่จะปลดหนี้ให้เรานะคะซึ่งการได้รับความยินยอมจากลูกหนี้เนี่ยไม่ถูกต้องนะคะ การปลดหนี้เนี่ยต้อง ได้รับความยินยอมหรือ เจ้าหนี้ ยินยอมและมีเจตนาที่จะปลด หนี้ให้ สิ่งนี้จึงทำให้หนี้ระงับนะคะไม่ใช่การยินยอมของลูกหนี้นะแต่เป็นการยินยอมของเจ้าหนี้นะคะ ส่วนข้อ5เนี่ยการแปลงหนี้ใหม่คือกรณีที่สิทธิและความรับผิดในหนี้ตกอยู่แก่บุคคลคนเดียวกัน ข้อนี้นะคะเป็นคำตอบที่ผิดเหมือนกันนะคะคือความหมายของกรณีที่สิทธิและความรับผิดในหนี้เนี่ยตกอยู่แก่บุคคลเดียวกันนะคะมันคือการที่หนี้เกื้อนกูลกันนั่นเองค่ะ เป็นความหมายของคำว่าหนี้เกื้อนกูลกันนะคะ ข้อต่อไปนะคะข้อ32นะคะนิติกรรมข้อใดไม่เป็นโมฆะ นิติกรรมที่ไม่เป็นโมฆะนะคะ เรามาดูช้อยส์กันนะข้อ1ก็คือเรารู้ความหมายของคำว่าโมฆะกับโมฆียะไปแล้วใช่ไหมว่าโมฆะเนี่ยมันจะเป็นการกระทำที่ผิดขัดต่อกฎหมายตั้งแต่แรกนะคะส่วนโมฆียะเนี่ยมันจะเป็นการกระทำที่มันมีผลสมบูรณ์ทางกฎหมายแล้วแต่ว่าเรามาบอกยกเลิกหรือว่าบอกล้างในภายหลังนะคะมันจะกลายเป็น ความผิดมันจึงกลายเป็นโมฆียะไปนะคะเรามาดูช้อยส์กันเนาะข้อ1คือการสมรสซ้อนแน่นอนว่าการสมรสซ้อนอย่างที่บอกไปในข้อต้นๆเลยนะว่าการสมรสซ้อนเนี่ยมันคือการมันคือโมฆะนะคะ การทำพินัยกรมของเด็กอายุ12ปีข้อนี้ก็โมฆะเช่นกันเพราะว่าทำพินัยกรรมได้ตั้งแต่อายุ15ปีนะคะ ข้อนี้จึงเป็นโมฆะเช่นกันค่ะ การทำสัญญาซื้อขายเกาะภูเก็ต สิ่งนี้มันเวอร์มากนะ มันเป็นการกระทำโมฆะนะคะทุกคน เพราะว่าเราคงไม่สามารถที่แบบว่าจะไปซื้อขายเกาะภูเก็ตได้ get ไหม ถ้าแบบเราแบบซื้อขายที่ดินแบบเล็กๆอะไรเงี้ย แต่ไม่ใช่ภูเก็ต ภูเก็ตมันคือแบบพื้นที่ใหญ่มากอะมันแบบว่าไม่สามารถแบบว่าครอบครองได้แบบว่าเป็นของส่วนตัวบุคคลนะคะ การทำสัญญาซื้อขายภูเก็ตเนี่ยจึงเป็นการทำโมฆะไปค่ะ การกู้ยืมเงินไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือนะคะ ข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องของข้อ 32 ค่ะ ส่วนการสมรสโดยไม่สมัครใจของชายหญิงเนี่ยก็เป็นโมฆะเช่นกันเนาะ มันก็คือแบบว่าก็ไม่ได้รักกันไม่ได้รักกันยินยอมทั้งสองฝ่าย มันจะแต่งงานกันไปมันก็แบบว่าก็ไม่มีความสุขเนี่ย ก็แบบว่าจึงเป็นการทำที่เป็นโมฆะเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้รับความยินยอมจากทั้งสองฝ่าย จึงเป็นโมฆะไป ต่อไปนะคะ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับโทษทางอาญาค่ะ โทษทางอาญานะคะ โทษทางอาญาจะมีอยู่ห้าโทษ 5ลักษณะนะคะ นั่นก็คือริบทรัพย์ ริบทรัพย์ ริบทรัพย์หนึ่งอะริบทรัพย์เป็นโทษที่เบาที่สุดนะคะ ต่อไปเป็นการปรับ เป็นการกักขังไว้ในแบบ ไม่ใช่การกักขัง เป็นการเอาใหม่เอาใหม่ โทษทาง โดยโทษทางอาญานะคะ หนึ่งก็คือริบทรัพย์ เป็นโทษที่เบาที่สุดนะคะ สองก็คือการปรับ ข้อที่สามก็คือการที่จำคุกนะคะ ก็คือเอาไปไว้ในแบบว่าสถานีตำรวจก่อน ส่วนข้อสี่ก็คือการกักขังก็คือแบบว่าเอามาไว้ในแบบว่าสถานในเรือนจำนะคะ โดยการจำคุกเนี่ย หากเรากระทำผิด หากมีคนกระทำ บุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยกระทำผิดนะคะ เราจะนำไปกักขังเพื่อรอศาลตัดสินนะคะ พอศาลตัดสินมาแล้วเนี่ยว่าเขาทำผิดจริงเขาได้รับโทษอย่างนี้เราก็จะเอาเขาเนี่ยไปกักขังนะคะ ส่วนโทษที่ร้ายแรงที่สุดเนี่ย ก็คือประหารชีวิตนั่นเองค่ะ นี่คือโทษของทางอาญาเรามาดูกัน ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับโทษทางอาญา 1 ประหารชีวิตในปัจจุบันใช้วิธีการให้ผู้ทำกระทำความผิดเนี่ยดื่มยาพิษ 2 จำคุกคือการเอาตัวไปคุมขังในสถานีตำรวจ 3 กักขังคือการนำตัวไปขังไว้ในเรือนจำ 4 กักกันไม่ใช่โทษทางอาญา 5 ริบทรัพย์สินใช้บังคับกับเฉพาะสิ่งของที่ผิดกฎหมายในตัวเอง หากเรามีช้อยที่เรามั่นใจแล้วว่ามันแบบว่ามันถูกต้องกับโทษทางอาญาเราก็ตอบไปเลยก็คือข้อนี้ก็คือข้อที่4นะคะกักกันไม่ใช่โทษทางอาญานะคะ คือเราดูอะโทษทางอาญาทั้ง5อย่าง5ลักษณะเนี้ย ที่มันแบบว่าเบาไปหนักใช่ไหมมันไม่มีการกักกันนะคะมันจะมีการกักขังแล้วก็จำคุกนะคะซึ่ง ข้อนี้เนี่ยตอบข้อ4นะคะกักกันไม่ใช่โทษทางอาญาส่วนข้ออื่นเนี่ยเป็นโทษทางอาญาตามที่กฎหมายกำหนดไว้เลยค่ะ เราจำไว้นะว่าริบทรัพย์สินเนี่ยเป็นโทษที่เบาที่สุดนะคะต่อไปเป็นการปรับ จำคุกกักขังและประหารชีวิตนะคะ จะประหารชีวิตเนี่ยจะเป็นโทษที่หนักที่สุดนะคะ ส่วนต่อไปนะคะข้อที่34นะคะนายหนึ่งสมรสกับนางสองนะคะมีบุตรชื่อนายสามส่วนนายเอกสมรสกับนางโทมีบุตรชื่อนางตรีนายสามสมรสกับนางตรีนะคะมีบุตรชื่อนายสี่และเด็กชายห้านายสามทำงานรับราชการส่วนนางตรีไม่มีรายได้นะคะทำงานเป็นแม่บ้านคอยช่วยดูแลงานบ้านให้แก่ครอบครัวโดยนางตรีเนี่ยจะเป็นผู้มาเบิกค่าใช้จ่ายในครอบครัวจากนายสามนะคะต่อมานายสามเนี่ยได้ถึงแก่ความตายมีทรัพย์สินเหลือเป็นเงินสด5 ล้านบาทไม่มีหนี้สินนางตรีจะมีสิทธิ์ในเงินเหลือของนายสามเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะโดยตามหลักแล้วเนี่ยหากเป็น เงินสมรสใช่ไหมเขาจะแบ่งให้ ภรรยาเนี่ยครึ่งหนึ่งเอ้ยแบ่งให้แบบว่าคู่สมรสเนี่ยครึ่งหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าในเนี้ยมันไม่ได้กำหนดว่าเงิน5 ล้านที่นายสามีอ่ะเป็นเงินสมรสอ่ะ เราเนี่ยจึงนำเงิน5 ล้านบาทเนี่ยนะคะมาหารกับจำนวนทายาทโดยธรรมบวกกับภรรยาเนี่ยที่จะได้รับเงินนะคะซึ่งมีทั้งหมด ในตัวละครในตัวละครที่โจทย์กำหนดมาให้เนี่ยมันมีใครบ้างเราลองวาดผังดูนะก็จะเป็น นายหนึ่ง แต่งงานกับนางสองใช่ไหมเขามีบุตรชื่อนายสาม ส่วนอีกครอบครัวหนึ่งก็คือ นี่เป็นอีกครอบครัวหนึ่งแล้วเนาะนายเอกสมรสกับนางโทมีบุตรชื่อนางตรี นายสามสมรสกับนางตรีนะคะมีบุตรชื่อสี่และห้า ทางทีเนี้ยนายสามตายใช่ไหม นางตรีจะได้รับเงินเท่าไหร่ เราวาดผังออกมาแล้วเนี่ยน้องน้องคิดว่าใครที่ได้รับ เงินมรดกในก้อนนี้บ้าง ซึ่งบุคคลที่จะได้รับเงินมรดกของนายสามนะคะ5 ล้านบาทเนี่ยคนที่ได้ก็จะมี นายหนึ่งนางสองที่เป็นพ่อกับแม่ของนายสามนะคะ แล้วก็นายสี่และเด็กชายห้านะคะที่เป็นบุตรของนายสามและหญิงตรีอีกหนึ่งและนางตรีนะคะที่เป็นภรรยาเนี่ยก็จะได้รับส่วนลดค่ะทั้งห้าคนนี้เนี่ยจะเป็นห้าคนที่ได้รับส่วนลดนะคะดังนั้นเนี่ยเราจึงนำเงิน5 ล้านบาทนะคะ มาหารห้าก็จะได้ โดยแต่ละคนเนี่ยก็จะได้ตกคนละ1 ล้านบาทนะคะ ก็คือทวนใหม่เนาะก็คือโจทย์ข้อนี้นะคะเขาไม่ได้บอกว่าเงิน5 ล้านอ่ะมันเป็นสินสมรสใช่ไหมดังนั้นอ่ะเราไม่ต้องนำมาแบ่งแบบแบ่งครึ่งเป็น2.5 ล้านก่อนแต่ว่าเราอ่ะสามารถเอามันอ่ะมาแบ่งให้แบบว่าให้พ่อแม่ของนายสามที่ตายไปแล้วลูกชายของเขาอีก2 คนและภรรยาของเขาอีก1 คนนะคะซึ่งก็จะในตัวนี้นะคะคนที่ได้รับทรัพย์สินเนี่ยก็จะมีทั้งหมด5 คนนะคะนั่นก็คือ พ่อแม่ของเขาลูกสาวเอ้ยลูกชายของเขาทั้งสองแล้วก็ภรรยานะคะทุกคนเนี่ยก็จะได้เงินที่เท่าๆกันในสัดส่วนที่เท่ากันนะคะก็คือ1 ล้านบาทนะคะ ข้อต่อไป จริงๆข้อนี้ถ้าเราอ่านมาแล้วอ่ะเขาบอกว่าหลักกฎหมายที่หนึ่ง บุคคลจะต้องรับผิดในทางอาญาก็ต่อเมื่อได้กระทำโดยเจตนาเว้นแต่ได้กระทำโดยประมาทในกรณีที่กฎหมายบัญญัติให้ต้องรับผิดเมื่อได้กระทำโดยประมาท keyword ก็คือการกระทำโดยประมาทนั่นเอง เนี่ยเว้นได้แต่การกระทำโดยประมาท ข้อ2นะคะ ผู้ใดทำให้เสียหายทำลายทำให้เสื่อมค่าซึ่งทรัพย์ของผู้อื่นผู้นั้นกระทำความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์นะคะก็คือน้องน้องมาดู choice เขาถามข้อเลยต่อไปเนี่ยไม่ถูกต้องน้องมาดู choice นายเอกเดินในทางเท้าเห็นแม่ค้าวางสินค้าล้ำเข้ามาตนจึงเดินกำลังอยู่จึงแกล้งเดินชน แกล้งเดินชนตรงนี้มันคือการกระทำที่มีที่ส่อเจตนาที่ตั้งใจจะทำให้เสียทรัพย์ ซึ่งข้อนี้นายเอกมีความผิด จึงเป็นข้อที่ถูกต้อง นายโทจอดขวางรถจอดรถขวางประตูบ้านทำให้นายเอกนำรถเข้าไปจอดในบ้านไม่ได้นายเอกจึงเอาไม้มาทุบ กระจกรถนายโทเสียหายนายเอกมีความผิดทำให้เสียทรัพย์ข้อนี้ถูกเช่นกันเพราะว่านายเอกเนี่ย เขาเอาไม้มาทุบกระจกรถคนอื่นอ่ะมันก็ทำให้รถเสียหายใช่ไหมข้อนี้จะเป็นข้อที่ถูกต้องอีก ยังไม่ใช่คำตอบนะเพราะว่าคำตอบมันต้องการข้อที่ไม่ถูกต้องใช่ไหมข้อ3นายเอกเดินจากตลาดแล้วเผลอเรอ เผลอเรอเนี่ยมันคือการกระทำที่ไม่ได้แบบว่าคือเขาเผลออ่ะเขาไม่ตั้งใจอ่ะ เขาไม่ได้ตั้งใจเดินชน แต่เป็นการที่เขาเผลอ ข้อนี้เนี่ยจึงเป็นคำตอบ ที่ไม่ถูกที่ไม่ถูกต้องนะเพราะว่าเขาอะไม่ได้ตั้งใจไงก็เลยไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้คนอื่นเสียหายดังนั้นเนี่ยเขาจึงไม่มีความผิดที่ทำให้เสียทรัพย์ข้อนี้จะเป็นข้อที่ไม่ถูกต้อง เพราะว่าเขาไม่ได้มีความผิด ส่วนข้อ4นายเอกยืนอยู่บนสะพานลอยข้ามถนนและเอาก้อนหินโยนลงมาจากสะพานลอยก้อนหินโดนรถนายโทเสียหายกระจกรถแตกแล้วคือคนเราอ่ะมันจะเอาแบบว่าก้อนหินโยนลงมาจากสะพานลอยทำไมใช่ไหมดังนั้นเนี่ยการกระทำนี้มันเป็นการทำที่ส่อเจตนาแต่ว่ามันอาจจะทำให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับ ความเสียหายไปด้วยนะคะซึ่งข้อนี้ก็นายเอกเนี่ยก็จะมีความผิดทำให้ผู้อื่นเสียทรัพย์เช่นกันนายเอกใช้สีน้ำมันเขียนบนกำแพงบ้านนายโทเนี่ยก็คือเขาน่าจะมีความแบบว่าเนี่ยเขามีความเขาบอกว่ารักโทที่สุดเนี่ยก็คือเขามีเจตนาที่จะทำสิ่งนี้เขาจึงมีความผิดทำให้ผู้อื่นเสียทรัพย์นะคะข้อนี้จึง ข้อนี้เนี่ยจึงตอบข้อ3นะคะนายเอกเผลอเดินชนสินค้าลดความเสียหาย สินค้าล้มความเสียหายนะคะนายเอกมีความผิดไหมไม่มีนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีเจตนาและก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้ผู้อื่นเสียหายนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่36นะคะเมื่อวันที่1กันยานาย1ยืมรถจักรยานของนาย2โดยตกลงจะคืนรถจักรยานให้นาย2วันที่1ตุลา2563นะคะในขณะที่ได้ครอบครองไว้นาย1ได้ขายรถจักรยานคันดังกล่าวให้นาย3เมื่อวันที่20กันยา โดยนาย2รู้เมื่อวันที่10ตุลาว่านาย1ขายรถของตนให้นาย3ไปแล้วตามสถานการณ์ข้างต้นหากนาย2นำไป คดีหากนาย2นำคดีไปฟ้องศาลจะมีผลดังนี้1นาย2เนี่ยไปร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนเมื่อวันที่20มกราคมปี64และนำคดีไปฟ้องต่อศาลเมื่อวันที่1มีนา2564ศาลตัดสินว่าคดีขาดอายุความนะคะ2หาก2นาย2ไม่ได้ร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนและแต่นำคดีไปฟ้องศาลในวันที่20มกราคม2564ว่านาย1ยักยอกทรัพย์ของตนศาลตัดสินว่าคดีขาดอายุความข้อใดเป็นหลักกฎหมายที่ศาลใช้ตัดสินกรณีดังกล่าว อย่างข้อที่ ที่สอนไปเมื่อกี้นะแบบว่าถ้าเรารู้ตัวผู้กระทำหรือว่ารู้ตัวคนทำหรือผู้กระทำเนี่ยเราเนี่ยสามารถ เราสามารถไปฟ้องศาลได้ภายในแบบว่า3เดือนไม่งั้นน่ะถ้าเกิดว่าเลยกว่านั้นแล้วอ่ะมันจะทำให้ศาลเนี่ย ตัดสินว่าคดีขาดอายุความนะคะซึ่งนายกว่านายสองจะเอาไปฟ้องอ่ะก็มันก็20มกราแต่คือเขาอะรู้เรื่องตั้งแต่วันที่แบบ10ตุลาแล้วอ่ะใช่ไหม เพิ่งมันผ่านแบบว่ามันเลย3เดือนมาแล้วแบบผ่านเลยมาแค่แบบว่านิดเดียวเท่านั้นอะไรเงี้ยแต่คือมันก็คือแบบว่าคดีขาดอายุความไปแล้วนะคะซึ่ง ข้อนี้เนี่ยตอบข้อ2นะคะความผิดฐานยักยอกต้องฟ้องร้องทุกข์หรือฟ้องศาลภายใน3เดือนนะตั้งแต่รู้เรื่องความผิดและรู้ตัวผู้กระทำความผิดนะคะซึ่งตัวนาย2เองเนี่ยเขาก็รู้เรื่องอะรู้เรื่องตั้งแต่10ตุลาแล้วอะแต่คือเขาก็ยังแบบว่ารู้เรื่องแล้วรู้ตัวคนทำแล้วอะไรเรียบร้อยแต่ว่าเขาเนี่ยฟ้องศาลช้าไปนั่นเองเขามาเพิ่งมาฟ้องศาลเมื่อวันที่20มกราคม ปี64ซึ่งมันเลยแบบว่าเลยระยะเวลา3เดือนในการที่จะฟ้อง ไปแล้วเนี่ยจึงทำให้คดีเนี่ยขาดอายุความนะคะ ศาลเลยตัดสินว่าคดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่แบบว่าขาดอายุความไปแล้วนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะข้อ37คือโจทย์ปี65จะเป็นอะไรที่ยาวมากแบบยาวสุดนะคะซึ่งก็ต้องแต่มาถามว่ามันยากไหมก็ไม่ยากถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอ่านและพิจารณาตัวโจทย์มันดีๆเนาะซึ่งเรามาดูข้อ37กันนะคะ นายหนึ่งมีบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายสองคนคือนายสองและนายสามนายหนึ่งทำสัญญาจะขายบ้านเลขที่2565แก่นางสาวสี่และยังทำสัญญาให้นางสาวห้าเนี่ยเช่าตึกแถวเป็นเวลา5 ปีต่อมานายหนึ่งทำพินัยกรรมยกบ้านเลขที่2565ให้นายสองและยกตึกแถวให้กับนายสามหลังจากทำพินัยกรรมฉบับดังกล่าวได้เป็นเวลา6 เดือนนายหนึ่งเนี่ยได้ถึงแก่กรรมนะคะนายสอง นั้นฉะนั้นเนี่ยโจทย์เขาต้องการที่จะถามว่า นายสองอ่ะ จะต้องขายบ้านให้นางสาวสี่หรือไม่และนางสาวห้าสามารถอยู่ในตึกแถวจนครบสัญญาได้หรือไม่ ก็คือหากเรามีการทำสัญญากันไว้แล้วอะเราก็ต้องปฏิบัติตามสัญญานั้นนะคะจนกว่าที่มันจะแบบว่าหมดสัญญาไปแล้วอะไรเงี้ยอย่างเนี้ยอย่าง อันแรกที่เขาต้องการก็คือนายสองจะต้องขายบ้านให้นางสาวสี่หรือไม่ก็คือเขาเนี่ยได้ทำสัญญากับนางสาวนายสองเนี่ยได้สัญญากับพ่อของ เอ้ยนางสาวโดยนายขอโทษค่ะโดยนางสาวสี่เนี่ยได้ทำสัญญากับ นายหนึ่งแล้วนะคะว่าจะทำการซื้อขายบ้านกันดังนั้นเนี่ยนายสองเนี่ยที่ได้รับมรดกจากพ่อมาเนี่ยนะคะก็ต้องยอมขายบ้านให้กับนางสาวสี่และในเมื่อนางสาวห้าเนี่ยเขาแบบว่า ได้เช่าตึกแถวเป็นเวลา5 ปีแล้วเราก็ต้องให้เขาเนี่ยได้อยู่ต่อจนครบ5 ปีแล้วก็สามารถยกเลิกได้หรือจะอยู่ต่อก็ได้ก็เป็นการตัดสินใจของ ทั้งตัวเจ้าของ มรดกเองหรือว่าจะผู้ที่เช่านะคะซึ่งถามว่านายสองเนี่ยจะต้องขายบ้านให้นางสาวสี่หรือไม่ก็คือต้องขายนะคะแล้วก็นางสาวห้าเนี่ยก็สามารถอยู่จนครบสัญญาได้เลยนะคะตามที่ตกลงไว้กับนายหนึ่งก่อนถึงแก่กรรมนะคะข้อนี้เนี่ยจึงตอบ ข้อหนึ่งนะคะนายสองจะต้องขายบ้านให้นางสาวสี่เพราะเป็นสัญญาจะขายนะคะ และนายสามต้นยินยอมให้นางสาวห้านะคะครบไปเช่าตึกแถวจนครบระยะเวลา5 ปีนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ นายโยธินเป็นอริกับนายนาวินนะคะนายโยธินจึงลักลอบเข้าไปในบ้านของนายนาวินและเล็งปืนไปยังนายวินนะคะนายนาวินนะคะขณะเดียวกันนั้นนายนาวินได้หยิบปืนขึ้นมาทำความสะอาดเนี่ยแต่เขาเนี่ยพลาดทำปืนลั่นโดนนายโยธินนะคะและนายอัศวินที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยทำให้ถึงแก่ความตายจากสถานการณ์ดังกล่าวนายนาวินมีความผิดฐานใดนะคะ คือจากโจทย์เนี่ยเราจะรู้เลยว่านายนาวินเนี่ยเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะฆ่าใครแต่เพียงว่าเขาเนี่ยแค่แบบว่าปืนลั่นโดนผู้ที่อยู่ใกล้เนี่ยถึงแก่ความตายใช่ไหมดังนั้นเนี่ยข้อนี้นะคะจึงตอบการกระทำโดยประมาทนะคะเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยประมาทจริงๆนะคะแต่ว่า เขาก็ ประมาทจริงๆ อ่ะโดยต่อไปนะคะ ข้อที่38นะคะ นายโยธินเป็นอริกับนายนาวิน นายโยธินจึงลักลอบเข้าไปในบ้านของนายนาวิน และเล็งปืนไปยังนายนาวินนะคะ ขออภัยค่ะที่พิมพ์ตกนิดนึงเนาะ ก็เป็นนายนาวิน ขณะเดียวกันนั้นเนี่ย นายนาวินได้หยิบปืนขึ้นมาทำความสะอาดนะคะ แต่พลาดทำปืนลั่นโดยนายโยธินและนายอัศวินที่อยู่ใกล้เคียงจะทำให้ถึงแก่ความตายนะคะ จากสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ย นายวินมีความผิดฐานใดนะคะ เราจะรู้เลยถ้าจากการอ่านโจทย์เนี่ย เราจะรู้เลยว่านายนาวินเนี่ยเขามีฐานความผิดก็คือเขาเนี่ยฆ่าผู้อื่นโดยไม่ได้เจตนานะคะ แบบว่าคือในโจทย์มันบอกว่าพลาดทำปืนลั่นก็จริงอะแต่จริงๆอะคำว่าพลาดในกฎหมายมันไม่มีอะจริงๆอะเขาแบบว่าใช้คำว่าประมาทนะคะ ซึ่งนายนาวินเนี่ยมีความผิดการกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ การพลาดเนี่ยไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องเนาะ เจตนาก็ไม่เขาไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบว่าฆ่าคนที่อยู่บริเวณรอบๆนั้นอะฆ่านายอัศวินถึงแก่ความตายไง การถือว่าโดยเป็นการปกป้องตนเองก็ไม่ถูกนะแปลว่าเขาปืนลั่นใส่คนที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะยิงเขาอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปข้อ 39 นะคะ นายเอกฆ่าคนตายแล้วหลบหนี ในระหว่างทางพบนางโทกำลังจอดรถจักรยานยนต์อยู่ที่พักริมทาง นายเอกได้ขู่เข็นนางโทเพื่อจะยึดเอาจากรถจักรยานยนต์เป็นพาหนะ ในการหลบหนีโดยตั้งใจว่าเมื่อหนีพ้นแล้วจะทิ้งรถจักรยานยนต์ของนางโท ขณะกำลังขู่เข็นนางโทก็ยื้อยุด ไม่ยอมมอบรถให้ เจ้าพนักงานตำรวจขี่รถผ่านมาพอดีและเข้าทำการจับกุมตัวนายเอกไว้ได้นะคะ การกระทำของนายเอกต้องรับผิดในทางอาญาเกี่ยวกับเสรีภาพฐานใด สิ่งที่เราจะต้องตัดช้อยอันดับแรกเลยนั่นก็คือข้อ4และข้อ5นะคะ คือนายเอกเนี่ยเขาฆ่าคนตายคือเขามีความผิดอยู่แล้วแน่นอน ยิ่งแล้วเขาเนี่ยฆ่าคนตายแล้วกำลังหลบหนีใช่ไหมแล้วเขาเนี่ยก็ไปแบบว่า จะขโมยรถของนางโทนะคะ แล้วก็มีการแบบว่าขัดขืนใจของนางโทด้วย แล้วก็มีการแบบว่ามีการขู่เข็นบังคับขืนใจด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าตำรวจเนี่ยพนักงานตำรวจเนี่ยก็ผ่านมาพอดี แล้วก็เข้าทำการจับกุมตัวนายเอกไว้ได้นะคะ ซึ่งถามว่านายเอกมีการกระทำผิดเกี่ยวกับเสรีภาพฐานใดนะคะ นั่นก็คือตอบเลยข้อนี้นะคะนั่นก็คือต้องรับผิดนะคะใน ฐานพยายามข่มขืนใจเพราะมีการ ข่มขู่ในการเอารถจักรยานเพื่อหลบหนีแต่นางโทไม่ยินยอมนั่นเองค่ะ ซึ่งข้อ4กับข้อ5เนี่ยตัดไปเลยนะแบบข้อมูลแห่งคดีคือการทำเกี่ยวกับนางโทไม่ต้องรับผิด นะคะที่เขาผิดเนี่ยเพราะ ว่าเขาเนี่ยได้ข่มขืนใจนะคะ และมีการข่มขู่ให้นางโทเนี่ย ให้นางโทแบบอะไรเงี้ยแบบว่าข่มขืนว่าจะทำร้ายเขาแล้วก็มีการขืนใจนางโทนะคะ ซึ่งทำให้นางโทเนี่ย ซึ่งนางโทเนี่ยเขาไม่ยินยอมอยู่แล้วนะคะ จึงผิดในฐานข่มขืนใจนะคะ นี่เลย และข้อต่อไปนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อสุดท้ายเนี่ยง่ายมากนะ เพราะว่าพี่พูดไปตั้งแต่ต้นแล้วว่า ผู้เยาว์สามารถทำพินัยกรรมได้ตามกฎหมายเมื่ออายุเท่าใดนะคะ ข้อนี้จึงตอบ 15 ปีบริบูรณ์นะคะ ซึ่งเราก็สามารถทำพินัยกรรมเองได้ตั้งแต่เมื่ออายุ 15 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปค่ะ ส่วนเรื่อง ในหน้าที่ในหัวข้อของกฎหมายในวิชาหน้าที่พลเมืองได้ จบครบแล้วนะหรือว่าพูดอะไรผิดไปหรือว่าอาจจะพูดเร็วไปสักนิดนึงหรือว่าอาจจะตัวหนังสือเขียนอ่านไม่ค่อยออกซึ่งพี่ก็ขอโทษด้วยนะคะ ซึ่งก็ขอบคุณน้องๆนะคะ ที่อยู่กันจนถึง ข้อสุดท้ายเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบาย